ความสุขขับเคลื่อนความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นความรู้สึกเติมเต็มความคาดหวัง ความตั้งใจของมนุษย์ทุกคนค่ะ ทุกคนล้วนดำรงอยู่ด้วยความคาดหวังและการตั้งเป้าหมาย เพื่อบรรลุความตั้งใจให้ได้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ไม่ว่าทุกคนจะมีเป้าหมายเพื่อที่จะทำอะไรให้สำเร็จ เป้าหมายนั้นก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานเพื่อให้เรามีความสุขจริงไหมคะ หลายครั้งค่ะที่ภาพความสำเร็จมันยิ่งใหญ่ อยู่ห่างไกลจากจุดที่เรายืนเกินไปทำให้ใจเรามีแต่ความทะยานอยาก บวกกับแรงผลักเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น จนทำให้เราลืม ลืมวัตถุประสงค์ที่แท้จริงในการสร้างความสำเร็จของเรา นั่นก็คือความสุขค่ะ เราอยากจะพุ่งไปแต่จุดที่เป็นเป้าหมาย โดยคาดหวังว่านั่นคือความสุขสูงสุดแล้ว จนลืมความสวยงาม ความสุข ความทรงจำดีๆ ระหว่างทางที่เดิน แล้วการเดินทางมันจะคุ้มค่าได้ยังไงจริงไหมคะ มีการวิจัยทางจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งสรุปไว้ว่าความสุขจากการได้ครอบครองสิ่งของจะอยู่กับเรามากที่สุดเมื่อได้มาและค่อยๆจางหายภายในระยะเวลาเพียงหกเดือนหรือเร็วกว่านั้นค่ะ ดังนั้นหากเป้าหมายความสำเร็จเป็นเพียงเพื่อปัจจัยภายนอก มันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน แล้วเราก็จะต้องกระเสือกกระสนไขว่คว้าความสุขชิ้นใหม่ เข้าไปหล่อเลี้ยงหัวใจดวงนี้เรื่อยๆค่ะแต่หากเรารู้จักเก็บสะสมความสุขเล็กน้อยจากภายใน และสิ่งที่เรามีในปัจจุบัน ความสุขเล็กน้อยเหล่านั้นก็จะค่อยพอกพูนขึ้นจนเต็มใจดวงนี้ให้มีแต่ความปิติ ชุ่มฉ่ำทรงพลัง แล้วทุกความสำเร็จของเราก็จะเป็นเส้นทางแห่งความสุข ความทรงจำที่มีความหมาย คุ้มค่าต่อการใช้เวลาและหัวใจกับมันนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวคิดในการสร้างสุขและสมดุลชีวิตแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเฟิร์นและเปิดการแจ้งเตือนไว้นะคะ เฟิร์นจะอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ทุกวันเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดี มีแต่ช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่มีความหมายในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับใบเฟิร์นเฟิร์นเฮิร์บค่ะ